ค่ะพี่ๆค่ะสวัสดีนะคะมาพบกันเช่นเดิมนะคะพี่98ร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่สนใจพระองค์ไหนนะคะพี่ชอบใจพระองค์ไหนสามารถทักหานัดได้เลยนะคะพี่ฝากเบอร์โทรนะคะ062-617-2609นะคะเบอร์นัดมีเบอร์เดียวนะจ๊ะพี่พระสวยๆโปรโมชั่นดีๆต้อง98ร้านนัดพระเครื่องนะจ๊ะพี่062-617-2609พี่สามารถสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าสแกนได้เลยนะจ้ะมาชมชิ้นแรกกันก่อนนะจ๊ะพี่ชิ้นแรกนะคะพี่เป็นประคำหยกนะคะพี่ สวยงามมากค่ะพี่ขาขออนุญาตเวียนหน่อยนะจ๊ะพี่รายการนี้ยังอยู่เนาะเอามาเวียนให้พี่ชมอีกรอบนึงนะคะพี่ประคำหยกนะคะพี่มีความยาวถึง60นิ้วนะจ๊ะพี่มีความยาวมากนะคะสามารถคล้องคอได้จริงนะจ๊ะพี่นี่จ้าพระอาจารย์ท่านใดชอบนะจ๊ะจากในรูปประคำนะคะพี่จะมีรอยแปะจะทองค่ะพี่รอยแปะทองแผ่นทองค่ะพี่แทบทุกเม็ดเลยนะจ๊ะพี่ EP นี้นะคะพี่ลดลงมาจาก EP เก่าเยอะเลยนะจ๊ะพี่เอามาจัดโปรโมชั่นนะคะพี่เหลือแค่ 1,200 เท่านั้นนะจ๊ะพี่สำหรับประคำหยกนะจ๊ะพี่มีความเย็นนะจ๊ะพี่หยกเนาะเป็นสัญลักษณ์ของความอยู่เย็นนะจ๊ะพี่จ้าต่อมานะจ๊ะพี่นี่จ้าผ้าขาวม้าจ้ะพี่ ผ้าขาวม้าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะจ๊ะพี่ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ตอกพศมาด้วยนะคะ2510นะคะพี่เป็นของวัดช่องแคนะคะนัดเหมาได้มาแบบนี้เลยค่ะ เป็นยกพับยกแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่จ้า ผ่านพิธีนะคะพี่ตรงนี้มีทองแปะแบบนี้น่าจะผ่านพิธีนะในความเชื่อส่วนตัวของนัดน่าจะผ่านพิธีนะจ๊ะพี่ผืนนี้นะจ๊ะพี่อยู่ที่900บาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋า900บาทนะต่อมานะคะพี่มาชมยกชุดนะคะพี่ยกชุดนะคะพี่หลวงปู่โตนะคะมีด้วยกันถึง3เหรียญนะจ๊ะพี่ เป็นกระไหล่ทองนะคะพี่แบบนี้เลย จะฟูพี่เห็นใกล้ๆนะแป๊บนึงนะคะพี่ นี่จ้าแบบนี้เลยค่ะ สวยสมบูรณ์ทั้ง3เหรียญไม่มีริ้วรอยเลยนะจ๊ะพี่สวยสมบูรณ์ทั้ง3เหรียญยกชุดแบบนี้นะคะพี่เป็นของหลวงปู่โตนะคะพี่ EP นี้700บาทเท่านั้นจ้าพี่จ๋าต่อมานะคะพี่ยังคงเป็นหลวงปู่โตอยู่นะคะพี่ ท่านใดชื่นชอบหลวงปู่โตนะได้เลยนะจ๊ะพี่อาจจะดูฝีหมองคล้ำเก่าไปหน่อยนะคะพี่เป็นพระเหมาพระเก็บแหละพี่เนาะ ขอคนที่เข้าใจนะจ๊ะพี่จ๋าแบบนี้เลยกล่องกำมะหยี่ฝีเลือดหมูนะจ๊ะพี่แบบนี้นะ มีสังฆจายมีชัยวัฒน์และล้อมแม็กนะจ๊ะพี่ สวยงามทั้ง3องค์เลยนะจ๊ะพี่แคปภาพและขอภาพเพิ่มเติมทางไลน์ได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า ต่อมานะจ๊ะพี่มาชมโปรโมชั่นองค์ละ600นะคะพี่สมเด็จวังหน้านะคะพี่ค่ะ จะมีพลอยเขียวตรงนี้นะคะพี่เป็นของวังหน้านะคะพี่ นะคะพี่นะเพราะมีตาแบบนี้สัญลักษณ์แบบนี้นะคะพี่นัดได้มาแล้วก็ถามเขานะคะพี่ว่าเป็นของที่ไหนเขาบอกเป็นของวังหน้านะจ๊ะองค์ละ600องค์ที่1นะจ๊ะพี่ สามารถจับคู่ได้นะคะพี่มี2องค์นะจ๊ะ องค์ที่2นะจ๊ะพี่สามารถจับคู่ได้เลยนะจ๊ะพี่ท่านใดชมชอบแล้วอยากจะจับคู่กันได้เลยจับคู่กับองค์ไหนก็ได้นะจ๊ะพี่ที่ราคาเท่ากันนะคะโปรโมชั่นเหลือ 1,000 บาทนะคะพี่ นี่จ้า ของเก่านะพี่น้องมีริ้วรอยตามกาลเวลาเลยนะจ๊ะพี่เก่ามาก จ้ะต่อมานะคะเป็นหลวงพ่อแก้วนะจ๊ะพี่ ได้มายกกล่องแบบนี้นะจ๊ะพี่มีถึง2องค์ด้วยกันนะชมองค์ที่1ก่อนนะจ๊ะพี่เก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยจ้ะพี่ แบบนี้เลยนะจ๊ะหลวงพ่อแก้วนะจ๊ะพี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ จ้ะพี่จ๋านี่ องค์ที่1นะจ๊ะพี่600นะจ๊ะพี่600พี่สามารถจับคู่ได้นะจ๊ะพี่600บาทนะองค์ที่2นะจ๊ะพี่ องค์ที่2นี่จ้า แบบนี้นะจ๊ะพี่องค์ที่2นะจ้ะ นี่จ้ะ ที่2นะจ๊ะพี่จ้า องค์ที่2นะจ๊ะพี่มี2องค์นะจ๊ะพี่มี2องค์ด้วยกันนะจ๊ะ จ้ะพี่จ๋าองค์ที่2นะจ้ะมี2องค์ต่อมานะคะพี่เป็นหลวงปู่ศุขนะคะพี่พิมพ์นี้นะนี่จ้านี่ องค์นี้นะจ๊ะพี่600เช่นกันอ่ะพี่เห็นรอยจานไหมมีรอยจานอยู่นะพี่นะนี่ รอยจานอักขระมีนะพี่นะหลวงปู่ศุขนะ600เช่นกันจ้ะพี่600บาทนะจับคู่ได้นะจ๊ะต่อมานะจ๊ะพี่เป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่ นี่ เหรียญสวยๆแบบนี้เลย EP นี้นะคะพี่ลดลงมาฝุดๆไปเลยนะคะพี่เหลือองค์ละ600เท่านั้นจ้ะ จ้ะพี่จ๋า600จ้าต่อมานะจ๊ะพี่นี่จ้า เป็นหนุมานนะคะพี่เก่าๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ แกะจากไม้มงคลนะคะพี่หลวงปู่ฝุ่นนะพี่นะนี่เก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยนี่จ้ะ เก่ามากพี่ลงทองมาสวยมากเลย600เท่านั้นจ้าพี่จ๋า600พักกิ่งนะจ๊ะพี่พักกิ่งนะปวเรศนะคะพี่ค่ะ นี่ รอ5นะจ๊ะองค์นี้เป็นรอ5นะจ๊ะเก่ามากแล้วพี่เลือนลางแล้วพี่นี่ แทบจะไม่เห็นอะไรแล้วเก่ามากจริงจ้ะพี่ ข้างในนะคะมีเสียงกิ่งนะคะขออนุญาตนะคะพี่เมื่อกี้นะเอาไปเขย่าดู มีเสียงกิ่งนะคะพี่สวยงามนะคะพี่นี่จ้า จ้าพี่จ๋า600บาทจ้าตามด้วยนี่จ้ะพี่ขออภัยนะจ๊ะ นี่จ้าหลวงปู่ทวดนะคะพี่ลงทองมาสวยงามแบบนี้เลย นะจ๊ะพี่สวยมากเลยนะจ๊ะพี่นี่จ้ะ สวยเดิมเก่าเดิมแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะจ๊ะพี่นี่ หน้ายังคมสวยมากเลยพี่สวยจริงพี่600บาทจ้าจ้าค่าจะส่งไปทาง50บาท อันนี้เป็นหล่อตันนะคะพี่ปกนะจ๊ะพี่เป็นพักกิ่งนะคะพี่มีปกข้างบนนะจ๊ะพี่จ๋านี่ปาวเลสนี่จ้ะพี่ ปาวเลสจ้ะพี่สวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ ปาวเลสนะจ๊ะพี่พระมีริ้วรอยตามกาลเวลาเลยพี่จ๋านี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะพี่ จ้ะสวยนะพี่นะสีทองอลามแบบนี้เลยนะจ๊ะ600เท่านั้นจ้ะพี่จ้าต่อไปนะจ๊ะพี่จะไปที่องค์ละ700แล้วยังเหลือนี่ก่อนพี่ เดี๋ยวให้พี่ชมทีละองค์นะ เป็นชุด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่นั้นขออนุญาตนะต้องขออภัยพี่ๆด้วย คืออย่างนี้จ้ะพี่ เดี๋ยวจะหลงไปที่อื่นนะพี่เลยต้องใส่รวมมันไว้ที่เดียวกันเลยให้พี่ชมแบบนี้ดีกว่าง่ายดีสวยด้วย อยู่ในมือแบบนี้นะคะพี่เป็นชุดวังหน้านะคะพี่ค่ะชุดวังหน้านะคะพี่ มีด้วยกันถึง5องค์นะคะพี่เบญจภาคีนะคะพี่ชุดวังหน้านะคะพี่นี่ชุดวังหน้าแบบนี้นะ นี่จ้ะพี่ นี่ชุดวังหน้าแบบนี้ ยกชุดนะจ๊ะพี่ค่ะยกชุดนะยกชุดเลยนะจ๊ะพี่ยกชุดที่700บาทนะจ๊ะพี่ชุดบังหน้าแบบนี้นะคะพี่ยกชุดที่700บาทพี่ท่านใดอยากได้นะเดี๋ยวจะให้ชมทีละองค์นะจ๊ะพี่เดี๋ยวจะให้ชมทีละองค์นะจ๊ะแป๊บนึงนะจ๊ะพี่ต่อกันเลยนะชุดบังหน้านะอันนี้เป็นแบบนี้นะด้านหลังเป็นสตาร์สัญลักษณ์แบบนี้นะจ๊ะพี่องค์ที่1นะจ๊ะพี่องค์ที่1นะ องค์ที่2นะคะพี่องค์ที่2นะ นี่จ้ะพี่องค์ที่2นะนี่จ้ะ องค์ที่2นะเป็นพระรอดนะองค์ที่3นะคะพี่องค์ที่3เป็นพระซุ้มกอนะคะพี่ค่ะ นี่ เหมามาได้ยกชุดแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ แล้วก็ องค์ที่4เป็นพระนางพญานะคะพี่นี่ ชุดเบญจภาคีนะคะพี่ของวังหน้านะคะพี่มีตาสัญลักษณ์แบบนี้นะจ๊ะพี่นี่ตาแบบนี้นะ จ้ะ เป็น บอกไม่ถูกอาจารย์นัดได้มาแบบนี้อันนี้เป็นสมเด็จนะคะพี่ค่ะเป็นแบบนี้นะคะนี่ค่ะ1ชุดนะคะพี่จะมี1องค์เดี๋ยวพี่ชมนะ1องค์2องค์3องค์4องค์5องค์นะจ๊ะพี่ชุดนี้นะจ๊ะพี่5องค์แบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋า5องค์แบบนี้นะจ๊ะพี่นี่มี5องค์ด้วยกันนะจ๊ะ700บาทเท่านั้นจ้าพี่700บาทนะพี่ท่านใดชอบแล้วทักได้เลยนะจ๊ะพี่มีชุดเดียวนะหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะพี่ลดสุดๆไปเลยนะคะพี่ชุดละ700เท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋า ต่อมานะจ๊ะพี่ ต่อมานะจ๊ะพี่มาชม โปรโมชั่น องค์ละ700นะจ๊ะพี่มาชมชิ้นแรกกันก่อนเลยชิ้นแรกนะจ๊ะพี่ขออนุญาตนะเป็นตะกรุดม้วนอย่างนี้จ้ะพี่ตะกรุดม้วนอาจารย์เฮงไพวันนะจ๊ะพี่700จ้ะพี่700บาทนะจ๊ะมีรอยจานพี่เห็นไหมรอยจานอากาศชัดเจนเลยนี่จ้ะ นะพี่นะนี่รอยจานนะ700นะจ๊ะอาจารย์เฮง ที่สองนะคะพี่เป็นอาจารย์เฮงเช่นกันสวยมากเลยพี่ดูดิ ตะกรุดสวยมากเลยพี่ท่านใดยังไม่มีนะอยากได้นะทักนัดได้เลยนะจ๊ะสวยมากเลยจ้าฝากพี่ๆนะคะกดติดตามให้นัดหน่อยนะคะพี่คนติดตามยังน้อยมากนะคะพี่ขาวันนี้ไม่ชอบไม่เป็นไรนะเผื่อวันหน้าพี่ชอบ700เช่นกันจ้า มีชิ้นหนึ่งชิ้นที่สองพี่บอกนะว่าสั้นหรือยาวนะจ๊ะพี่หมายถึงตะกรุดนะต่อมานะจ๊ะพี่ นี่จ้ะ หลวงพ่อเดิมนะจ้ะพี่จ๋านี่ ใต้ฐานมีรอยจ้านะกระนะจ้าพี่ถือว่าสวยมากเช่นกันนะจ้าพี่ เมืองสี่แควนะคะพี่หลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋า700จ้า ต่อมานะคะหลวงปู่ทิมนะคะพี่ หลวงปู่ทิมนะคะพี่เลี่ยมมาพร้อมขึ้นคอได้เลยนะจ๊ะพี่ องค์นี้นะคะพี่ขา700เช่นกันจ้ะพี่700นะจ๊ะพี่จับกระเช้ามัน100 700เช่นกันจ้า ต่อมานะคะพี่นี่ ของหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ปลักขิกนะจ๊ะพี่นี่ปลักขิกเนื้อตะกั่วแบบนี้นะจ๊ะพี่หลวงพ่อกลวยนะจ๊ะ700จ้าพี่จ๋า หลวงพ่อแก้วจ้ะพี่หลวงพ่อแก้วนะคะพี่ขาเก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่700เช่นกันจ้า700นะจ๊ะ ต่อมานะจ๊ะพี่ หลวงปู่ทวดองค์นี้สวยมากพี่นี่ สวยมากเลยพี่นี่ ของเก่านะพี่นะได้เก่ามาแบบนี้เลยตลับแบบนี้เลย มีพลอยแบบนี้ด้วยนะจ๊ะพี่สวยพี่มีน้ำหนักพระมีน้ำหนักดีมากเลยจ้ะพี่จ๋า แบบนี้นะจ๊ะพี่อันนี้เป็นลูกแก้วนะจ๊ะพี่ลูกแก้วสารพัดนึกนะจ๊ะพี่นี่ของหลวงปู่ทวดนะพิมพ์นี้มีนะจ๊ะพี่ นี่จ้า700เช่นกันจ้าพี่จ๋า700ต่อมานะคะพี่ อันนี้จะเป็นหลวงปู่ศุกร์นะคะพี่เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะพี่ขา ชิ้นนี้900นะคะพี่900นะคะพี่900บาทนะจ๊ะพี่ชิ้นนี้900บาทนะจ๊ะต่อมานะคะพี่เป็นนี่จ้า งาแกะสิง นะจ๊ะพี่หลวงพ่อเดิมจ้าพี่จ๋าหลวงพ่อเดิม นี่จ้ะพี่หลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่นี่สวยแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ EP นี้ลดสุดๆเลยนะจ๊ะพี่900บาทต่อไม่ได้แล้วนะจ๊ะ ขออนุญาตต่อไม่ได้แล้วนะจ๊ะพี่นะ จ้ะ900บาทไม่เคยขายถูกแบบนี้เลยจ้ะพี่เผื่อพี่ท่านใดยังไม่มีอะไรอยากได้900นะจ๊ะ ต่อมานะจ๊ะพี่จ๋าจะไปองค์ละ1,200แล้วนะจ๊ะพี่ เริ่มที่ชิ้นนี้ก่อน นี่จ้ะพี่อินนะจ๊ะพี่รักกันนะจ๊ะพี่ รักกันไม่พัดพรากจากกันแน่นอนขอให้มีอินนะจ๊ะพี่นี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่ เขี้ยวแกะอินนะจ๊ะพี่ เขี้ยวแกะอินนะจ๊ะพี่ ชิ้นนี้นะจ๊ะพี่ 1,500 จ้ะพี่จ๋า 1,500 นะจ๊ะพี่สวยมากจ้ะเครื่องรางนะคะพี่ 1,500 ต่อมาแล้วจ้ะพี่ นี่จ้าฝังกระจายเนื้อเงินนะจ๊ะพี่มีฝังถอดนะสามารถถอดได้อย่างนี้นะจ๊ะพี่ เป็นพระฝังถอดนะจ๊ะพี่ เป็นเนื้อเงินนะคะพี่ สังกระจายนะจ๊ะพี่เป็นอยุธยานะคะ เนื้อเงินนะคะพี่สามารถถอดได้แบบนี้นะจ๊ะนี่จ้ะ สวยงามมากนะคะพี่ 1,500 เช่นกันจ้ะพี่ 1,500 นะคะพี่ พี่ท่านใดสนใจชอบนะคะสามารถสแคปภาพส่งข้อความทางไลน์ได้เลยนะคะพี่พระเก่านะคะพี่มีริ้วรอยตามกาลเวลานะคะพี่ เนาะพระเก่าจะมีริ้วรอยตามกาลเวลาอยู่แล้วพี่ 1,500 เช่นกันจ้าพี่จ้า ต่อมานะจ้าพี่ต่อมานะ มาชมนี่จ้ะ หลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่ปิดตาหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่ ใส่ตลับมาเรียบร้อยเลยนะจ๊ะพี่ขึ้นคอได้เลยนะจ๊ะพี่ชุดนี้นะจ๊ะพี่ 1,500 เช่นกันนะจ๊ะพี่ 1,500 เช่นกันสวยมากพี่ นะคะพี่สวยมากเลย 1,500 เช่นกันนะจ๊ะต่อมาพี่มาชมพระสมเด็จนะ EP นี้มีสมเด็จด้วยกันถึง4องค์นะจ๊ะพี่ ค่อยๆชมนะเลือกชมดูว่าชอบองค์ไหนนะจ๊ะพี่แจ้งพี่ก่อนนะสมเด็จองค์ละ 1,200 นะจ๊ะพี่เลือกชมนะจ๊ะว่าพี่ชอบองค์ไหนนะแล้วจะไลฟ์ทีละองค์นะองค์ที่1นะคะพี่เป็นวัดระฆังนะคะพี่ ค่อยๆชมนะจ๊ะนี่จ้ะลงทองสวยๆแบบนี้เลยวัดระฆังนะคะพี่ จ้ะใต้ฐานเป็นอย่างนี้จ้ะนี่จ้ะพี่ สวยงามมากเลยนะคะพี่จ้ะ 1,200 องค์ที่1นะคะพี่สแคปภาพและส่งข้อความทางไลน์ได้ 1,200 จ้าองค์ที่1องค์ที่2นะจ๊ะพี่สวยงามเช่นกันจ้า ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่จ้ะ 1,200 เช่นกันจ้าจ้ะ องค์ที่3นะจ๊ะพี่ หนาๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ ไม่ควรพลาดเลยวัดระฆังนะจ๊ะพี่ สวยๆแบบนี้เลยใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ จ้ะพี่จ๋า 1,200 เช่นกันจ้า องค์ที่4นะจ๊ะพี่องค์สุดท้ายของ EP นี้แล้ว จ้ะพี่ นะจ๊ะสวยงามแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋าจ้ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่ พี่ท่านใดชื่นชอบสมเด็จนะทักสอบถามนัดได้เลยองค์นี้ 1,200 เช่นกันนะจ๊ะพี่ นะคะพี่ขาชื่นชอบยังไงสามารถต่อรองมาได้นะจ๊ะพี่ลดได้นั้นลดให้นะจ๊ะพี่สำหรับพระสมเด็จวัดระฆังนะจ๊ะพี่สวยๆทั้งนั้นเลยมีด้วยกันถึง4องค์นะจ๊ะสำหรับ EP นี้ฝากพี่ๆนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นัดหน่อยนะคะพี่เพื่อที่จะไม่พลาดนะคะเวลาที่นัดทำคลิปลงไปนะจ๊ะพี่ ชมชอบทักสอบถามกันได้นะคะพี่ถ้าเราไม่ชอบไม่เป็นไรจ้ะเลื่อนผ่านไปนะพี่เนาะคนเราจิตใจไม่เหมือนกันบางครั้งฟังแล้วรู้สึกรำคาญก็เลื่อนผ่านได้นะจ๊ะพี่ขอคนที่ชอบจริงๆนะคะพี่นัทก็เป็นแม่ค้าคนหนึ่งอ่ะพี่อาศัยขายของเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรอย่างนั้นเลยนะจ๊ะพี่อาศัยขายของนะพี่เนาะพี่ชมชอบแล้วทักสอบถามนัทได้เลยถ้าไม่ชอบเราเลื่อนผ่านนะพี่นะคอมเมนต์อย่างสุภาพเพิ่มความน่ารักให้ชีวิตเรานะจ๊ะพี่สำหรับ EP นี้นัทต้องขอกราบขอบคุณพี่ๆนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังจนจบนะคะพี่สวัสดีค่ะ